ที่เขาดูแลรับผิดชอบให้เข้าใจตรงนี้ว่า มันอาจจะเป็นกลุ่มใหม่กลุ่มที่มันจะต้องพัฒนาต่อ
ภูมินะ แต่ภาพที่เรามองภาคใต้ซึ่งเป็นต้นทุนที่สูงมาก และผมก็พูดกับหลายเวทีว่าถ้าเราพูดคำว่าขวานทอง ถ้าปลายปากกาจดลงไปผมเชื่อต้องพลอตไปที่คาบสมุทรมาลายู ตรงนี้ จุดที่เรานั่ง <coughs> คือสุวรรณภูมิความพร้อมของมันก็คือจุดตัดเป็นจุดกากบาท เป็นชัยภูมิเป็นตำบลที่ได้
ผมคิดว่าแล้วต่อไปนี้ ผมว่าไม่ใช่แค่3 เดือนที่เราหวังว่าอยากจะผมอายุเยอะแล้ว66แล้วนะก็เลยเป็นอะไรที่ ตั้งใจ แล้วก็ในส่วนนี้ก็เลยมีประเด็น ผมเข้าใจว่าประเด็นที่ผมนำเรียนในเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวเรื่องการช่วยเหลือคือผมเห็นบทเรียนที่เราถอดมาในการท่องเที่ยวเชิงเขาเรื่องอะไรเนี่ย ตอนทำประกันนะไปก็เรื่องขยะถังขยะเนี่ยผมไล่มาตั้งแต่ เมืองเนี่ยนะครับเดี๋ยวกำลังจะไปเยเว เราก็ เจอตรงนั้นตรงท่าเรือเนี่ยผมบอกให้อยู่เดิมๆนะอันนี้มีทั้งหมดอะแล้วก็มันล้นออกมาเรื่องสองเรื่องห้องน้ำโอ้โหเข้าไปนี่นรกเลย ปัจจัยเหล่านี้ผมว่าท่านเองอยู่ในเชิงพื้นที่ก็ผมทำท่านกระทรวงผมว่าประเด็นที่นำเสนอท่านเนี่ยน่าจะให้พวกเรามานั่งคิด
เดี๋ยวจะช่วยผลักดัน
ผมว่าถ้าปล่อยไปเสียของเพราะฉะนั้นส่วนต่างๆเหล่านี้เป็นประเด็นที่อยากจะนำว่าผมจะร้องเรื่องของว่าทำเรื่องสุขอนามัยเรื่องของผลประโยชน์ก็ยังเกรงว่าเดี๋ยวเวลานักเที่ยวมันเหมือนได้พูดคุยกันอย่างเป็นระบบนั้นมันจะทำให้การท่องเที่ยวของเบตงผมก็สบตก็มีท่านเพื่อผมก็ได้รับรู้เรื่องราวตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันว่า ท่านก็มีความสำคัญไปถึงน้ำตกอะไรเนี่ยผมเอาไปอบรมหมดเลยแล้วก็ทำกันที่แล้วก็ไปถึงนู่นเลยสตูลเพื่อให้เกิดการรับจากนั้นอบรมเสร็จ
จะต้องปรับปรุงอย่างที่เรื่องที่ท่านนายก สมาคมได้กล่าวมา นั้น อันนี้มันอาจจะใช้เวลา